โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Petchmaya กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map ของ raise Animal หรือว่าชื่อภาษาไทยจับสัตว์นั่นเอง ภาษาอังกฤษผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าชื่อภาษาไทยอ่านว่าจับสัตว์นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แล้วก็เริ่มไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะ วันนี้จะพาไปจับเจ้าฟีนิกซ์กันด้วยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้า ยู ไอ ของแบบนี้กันก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับฝั่งซ้ายนี่ครับมีคำว่าดัชนีนะครับก็คือเป็น index นะครับเอาไว้เก็บสัตว์เลี้ยงนะครับที่เราเคยจับมานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฟีนิกซ์พวกอะไรนะครับแล้วก็จะมีบอกแล้วนะครับว่าสัตว์เลี้ยงระดับชายหรือว่าระดับเนี้ยนะครับหามาจากไหนนะครับผมสมมติเป็นฟีนิกซ์ใช่ไหมครับมันก็จะบอกว่าเมื่อคุณก้าวไปถึงห้าร้อยเมตรนกฟีนิกซ์จะปรากฏขึ้น ก็คือให้คุณเล่นเจ้าตัวเนี่ยครับตรงนี้นะไปถึง ห้าพัน เมตรนั่นเอง ห้าพัน เมตรนะครับเพื่อที่จะให้ฟีนิกซ์เกิดมาแล้วเราก็กระโดดไปขี่มันแล้วก็จับมันนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมตรงนี้นะครับเขียนว่า lasso แต่จริงๆแล้วมันคือเชือกนะครับที่เอาไว้สำหรับจับเจ้าสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมเชือกตัวนี้นะครับ ตอนแรกมันจะไม่ใช่เจ้าตัวพวกนี้นะครับพวกนี้ผมไปสุ่มมานั่นเองนะครับเชือกตัวนี้หาได้จากไหนนะครับมาที่ร้านค้าฝั่งทางนี้นะครับผมจะมีร้านค้าสีม่วงๆอยู่ครับกดเข้าไปครับนี่นะครับมันใช้เจ้า ruby หรือว่าค่าเงินที่เป็นรูปเพชรตรงนี้นะครับในการสุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็ถามว่า ruby หาจากไหนนะครับมันจะมีฝั่งทางซ้ายตรงนี้นะครับเขียนว่า quest นะครับผมนี่ครับอันนี้คือวิธีการหา ruby อีกวิธีหนึ่งก็คือในการใส่โค้ดนั่นเองนะแล้วก็วันนี้ผมจะมีโค้ดมาแจกกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันดีกว่านะสำหรับโค้ดแรกนะครับวิธีการใส่โค้ดนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดมาที่ทางตั้งค่าขวาบนตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาให้ล่างสุดนะครับแล้วก็ใส่โค้ดตามผมนะอันนี้คือโค้ด แรกนะครับผมที่เราจะมาแจกกันนะครับแล้วกดแรกไปเลยอ่าเหมือนจะได้ ruby แล้วก็เงินนะครับผมโอเคต่อมาครับโค้ดที่สองใส่ใหม่นะครับ Ocean นะครับอันนี้นะครับกดใส่เข้าไปปุ๊บ อ่าเราจะได้ค่าเงินใหม่นะครับหรือว่าอ่าเป็นค่าเงินอีเวนต์นั่นเองนะเห็นไหมห้าร้อยนะครับผมเอาไว้แลกของในอีเวนต์นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเป็นเป็นโค้ดสุดท้ายนะครับผมนี่ครับปึ๊บ Update หนึ่งนะครับกดใส่ไปเลย อ่าเราจะได้เจ้าตัวค่าเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ ruby นะครับมาอีกค่าเงินนี้ได้อีกห้าร้อยนั่นเองนะครับเอาไว้ใช้สำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมจริงๆมันจะมีเกาะตรงกลางนะครับผมเห็นไหมมันจะเขียนอยู่ข้างบนซ้ายบนว่า Ocean Event นะครับ in ยี่สิบเจ็ด นาทีก็คืออีก ยี่สิบเจ็ด นาทีครับเกาะตรงกลางตรงนี้จะเกิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีให้เราแลกของแล้วก็ ทำ quest นั่นเองนะครับส่วนโค้ดทั้งหมดนี้นะครับหรือว่าโค้ดอื่นๆที่ผมไม่ได้กล่าวถึงในคลิปนี้นะครับผมจะทำการทิ้งไว้ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปหาดูกันนะครับผมมาต่อกันที่ ยู ไอ ต่อไปดีกว่านะครับผมก็คือฝั่งทางด้านซ้ายนี้เขียนว่าร้านค้านะครับก็คือมีพวกแพ็คนะครับสำหรับสายเติมนะครับนี่เห็นไหมมีนี่คือน่าจะเชือกไฟนะครับมีวานนะครับมี ruby นะแพ็คต่างๆนะครับลองมาหาซื้อกันครับผมเกมพง game pass นะครับอันนี้ครับ วี ไอ พี นะครับก็ลองซื้อกันดูนะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับเจ้าตรงในส่วนนี้นะครับเป็นสำหรับสายเติมนั่นเองอ่ะต่อมาครับ ยู ไอ ด้านบนครับตรงคำว่าซื้อนะครับผมจะมีอะไรบ้างนะครับฝั่งนี้เราดูกันไปแล้วนะครับก็คือเป็นตัวเชือกนะครับที่เอาไว้ให้ให้สุ่มนั่นเองนะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นอาหารนะครับที่สำคัญถ้าเกิดทุกคนเข้ามาเนี่ยมันจะมีโหมดฝึกสอนนะ จะเป็นในการซื้ออาหารนะครับผมเพื่อเอาไป เลี้ยงเจ้าสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับผมต่อมาครับเป็นสัตว์นะครับฝั่งอันที่สามนะสีฟ้านะครับสัตว์ตรงนี้นะครับผมปกติทุกคนเข้ามาเนี่ยมันจะยังไม่ปลดล็อกสักชนิดนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้าแบบนี้นะครับผมวิธีการปลดล็อกสัตว์เลี้ยงในร้านค้านะครับเราต้องทำการไปจับสัตว์เลี้ยงตัวนั้นๆมาก่อนนะครับผมอย่างน้อยหนึ่งตัวเพื่อให้อ่าเจ้าตัวนี้นะครับตรงนี้ปลดล็อกนะครับแล้วเราก็สามารถซื้อได้นะเมื่อมันเปิดสต็อกให้เราซื้อนั่นเองนะครับผมมันก็จะรีอยู่ข้างบนมันจะมีบอกนะครับผมโอเคต่อมานะครับเป็นฝั่งทางขวาสุดนะครับก็คือสำหรับขายสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะก็ใครมีสัตว์เลี้ยงก็เอามาขายได้นะเห็นไหมแล้วกดเข้ามาปุ๊บมันจะทำการ มีปุ่มกดขายให้เรานะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีบอกด้วยนะว่าเป็นการกลายพันธุ์อะไรนะเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการหาเงินนะครับสำหรับใครที่เล่นตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงมาขายนั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการหาเงินให้มากขึ้นอีกนะครับผมก็คืออ่าสัตว์เลี้ยงที่มีการกลายพันธุ์แบบว่าเยอะๆตรงนี้นะครับมันจะมีขึ้นบอกนะถ้าเกิดวางไว้ในสวนแล้วก็เกิดมีฤดูกาลเกิดขึ้นฝั่งทางด้านขวาล่างตรงนี้นะครับมันจะมีบอกนะครับว่าเป็นฤดูกาลอะไรนะเห็นไหมอันนี้ ตรงนี้มันติดเขาเรียกว่าอะไร rainy นะครับผมก็คือมันจะมีโอกาสทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยติด rainy เห็นไหมของผมเนี่ยติดเอฟเฟกต์แล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูที่ไร่กันดีกว่านะติดไหมนี่โอเคติดแล้วนะครับตอนนี้เจ้าช้างของผมนะครับ ติด สถานะฝนนั่นเองนะครับผมตัวนี้ล่ะยังไม่ติดนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า ยู ไอ แล้วก็ส่วนหน้าต่างร้านค้าต่างๆนะครับที่อยู่ใน map นี้นั่นเองนะครับผมส่วนวิธีหาเงินนะครับเรามาพูดถึงวิธีหาเงินกันดีกว่านะครับวิธีหาเงินอย่างแรกครับขั้นตอนแรกเลยนะก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ยจับสัตว์เลี้ยงมาใช่ไหมครับผมจะให้ท่านผู้ชมคลิกทางด้านขวาตรงนี้นะครับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยสามารถวางในสวนของเราได้สิบห้าตัวนั่นเองนะครับทุกตัวเนี่ยจะมีบอกนะครับว่าจะได้ตังค์กี่บาทนะครับต่อกี่นาทีนั่นเองฝั่งทางขวาเนี่ยมันเขียนว่าอะไรสามร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งนาทีก็คือทุกหนึ่งนาทีเราจะได้สามร้อยยี่สิบนะครับผมก็ง่ายๆครับสำหรับใครที่อยากฟาร์มตังค์นะครับผมก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการหาเจ้าสัตว์เลี้ยงที่คิดว่าทำเงินได้เยอะๆนะครับผมและมาวางในสวนของทุกคนแล้วก็มายืน เอ เอฟ เค เพื่อฟาร์มตังค์นั่นเองส่วนอีกอย่างหนึ่งครับวิธีที่สองก็คือนำเจ้าสัตว์เลี้ยงที่กลายพันธุ์เนี่ยเอาไปขายในร้านค้าตรงนี้นะครับ ขายนะครับคุยกับมันแล้วก็ขายได้เลยนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมสัตว์เลี้ยงทุกตัวเนี่ยถ้าเกิดมีการกลายพันธุ์เนี่ยราคามันก็จะสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเป็นแบบสิบ สิบล้านนะนะให้ผมเห็นบางตัวนะแบบว่าแค่แค่ระดับ legend นะครับแล้วก็ติดสถานะนั่นเองนะครับก็ราคาแพงมากๆเลยนะครับผมส่วนวิธีที่สามครับในการหาเงินนะครับผมมันจะมีเห็นไหมนักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นอ่าเนี่ยตัวเนี้ยที่มันหายไปเมื่อกี้นะเป็นเพื่อนในเกมแล้วนะครับจะมาดูสวนเราเสร็จปุ๊บเขาจะทำการให้ตังมานะครับถามว่าตังเนี่ยจะเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับผมมันจะมีบอกอยู่ฝั่งซ้ายล่างเห็นไหมครับมูลค่าสวนสัตว์นะครับผมนี่ครับของผมอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะตอนนี้เพราะมีฟีนิกซ์สองตัวนะแล้วก็ติดสถานะด้วยเวลาเขามาดูสวนสัตว์เราเนี่ยเหมือนเหมือนเขามาทัศนศึกษาอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ เงินจำนวนนี้นะครับผมต่อหนึ่งรอบนะครับถ้าเกิดคุณยิ่งทำให้มูลค่าของสวนสัตว์ของคุณเนี่ยมากขึ้นครับผมเงินที่ได้ต่อหนึ่งรอบก็จะได้มากขึ้นอย่างเช่นของผมเนี่ยเจ็ดแสนห้าใช่ไหมก็รอบละเจ็ดแสนห้านะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการหาตังค์นะไม่ยากนะครับให้หาสัตว์เลี้ยงที่เป็นระดับสูงๆนะครับแล้วก็เอามาวางไว้ในสวนของเราเสร็จปุ๊บให้ท่านผู้ชมเนี่ย เอ เอฟ เค นะครับเพื่อให้เขามาดูสวนสัตว์ของเรานั่นเองนะแล้วเราก็จะได้เงินตามมูลค่าตรงนี้ถ้าเกิดเจ้าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย เอ เอฟ เค ไปนานๆนะครับมันจะมีฤดูกาลขึ้นฝั่งขวาล่างตรงนี้นะครับแล้วจะทำให้มีโอกาสติดสถานะเห็นไหมของผมเนี่ยช้างมันติดฝนอยู่นะครับแล้วก็ฟินิกส์ครับติดสถานะสามอย่างเห็นไหมนะมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นประมาณนี้ครับสำหรับวิธีหาเงินนะครับผมไม่ยากครับแค่ เอ เอฟ เค เท่านั้นนะครับมีเวลา เอ เอฟ เค นะอย่าลืมดูจอกันด้วยนะเพราะว่าเจ้าเกมนี้นะครับไม่สามารถ เอ เอฟ เค แล้วแบบว่าเกินยี่สิบนาทีมันก็จะทำการเด้งออกเหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวิธีการหาเงินก็มีประมาณนี้ครับผมต่อมานะครับเป็น gameplay ของเจ้า map นี้นั่นเองครับ gameplay ก็คืออยู่ฝั่งทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับลืมบอกไปนะครับว่าฝั่งทางด้านตรงปุ่มฝั่งทางซ้ายตรงนี้นะครับมันจะมีเขียนคำว่าแผนที่นะครับก็คือจะเป็นแผนที่ให้เราปลดล็อกเพื่อที่เราจะทำการสุ่มโอกาสเกิดเจ้าตัวพวกนี้นั่นเองนะเห็นไหม อันนี้ก็เป็นฉลามนะครับ ต้องใช้เงินในการปลดล็อกนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยหาเงินแล้วก็มาปลดล็อกนะอันนี้ก็หลักล้านอันนี้ก็หลักแสนนะผมจำไม่ได้นะครับว่าประมาณเท่าไหร่นะครับลอง ไปเปิดดูกันนะครับผมอย่าลืมปลดล็อกกันด้วยนะครับเพราะไม่งั้นคุณจะอยู่แค่สองไบโอมนี้นะครับ ก็คือสวรรณากับป่านั่นเองนะครับก็จะมีโอกาส drop แค่พวกนี้นั่นเองนะครับ นะเสร็จแล้วมันจะให้เราเลือกนะครับว่าจะให้ใช้สัตว์เลี้ยงอะไรนะครับผมผมก็จะใช้ช้างแล้วกันนะ อ่า โอเคมาเรามาอยู่ใน map กันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆนะครับเราจะมาพาท่านผู้ชมเล่นแล้วก็หาเจ้าฟีนิกซ์ไปในตัวเลยนะครับผมเจ้าสัตว์เลี้ยงที่เราขี่ทุกตัวนะครับจะมีความสามารถที่แตกแตกต่างกันนะครับผมก็คือถ้าเกิดเป็นช้างเนี่ยถ้าเกิดมัน ตกมันปุ๊บ เราสามารถเนี่ยที่จะขี่ชนอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถชนสัตว์เลี้ยงได้นะแต่ว่าชนอย่างอื่นได้นะ อ่า เอาใหม่ที่สำคัญเลยนะครับผมเอ่อ เราสามารถกด spacebar นะครับเพื่อกระโดดแล้วก็จับสัตว์เลี้ยงได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูปึ๊บ ถึงไหมไม่ถึง เอาใหม่แล้วก็เราต้อง เนี่ยคือความยากของเจ้าแบบนี้นะครับผมเราต้องกะระยะในการกระโดดนะครับเพื่อจับสัตว์เลี้ยงให้ดีนะครับนะสมมติกระโดดมาปุ๊บกด E นะครับ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีวงสีชมพูขึ้นนะเดี๋ยวผม รอเจอสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ๆก่อนนะเดี๋ยวผมจับให้ดูนั่นเอง นะทุกการที่เราเดินเนี่ยครับมันจะมีสิ่งกีดขวางใช่ไหมครับเวลาเราเดินเนี่ยมันจะมีสิ่งกีดขวาง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้พุ่มหญ้านะครับห้ามชนเด็ดขาดนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยกันเองก็ห้ามชนนะครับผม นอกจากมันจะเป็น passive ของอ่าเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนั้นๆครับอย่างเช่นช้างตัวที่ผมขี่เมื่อกี้นะเดี๋ยวโดดให้ดูปึ๊บ อ่าเป็นช้างเจ้าตัวนี้นะครับ อ่าช้างตัวนี้นะครับผมสามารถ ชนสิ่งกีดขวางได้ทุกอย่างนะ แต่ว่าวงเล็บไว้นะเฉพาะตอนที่มันตกมันนั่นเองนะครับ แล้วก็ชนสิ่งกีดขวางได้ก็ตามแต่ว่าไม่สามารถชนสัตว์เลี้ยง ได้นะครับนะชนให้ดูนะเห็นไหมมันจะขึ้นบอกข้างล่างนะว่ามันเป็น rampage mode นะก็คือตกมันนั่นเองนะครับ มาครับ ยาวครับยาว ระวังด้วยนะครับ ระวังด้วย ระวังชนสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า ถ้าคิดว่าจะชนก็กดกระโดดโดดออกเลยนะครับ แล้วก็ไปจับสัตว์เลี้ยงข้างหน้านะครับ อ่า ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาถึง สามร้อยกว่าเมตรนะครับ มันจะมีบอกนะ เห็นไหม อ่า ถ้าเกิดเราเจอสัตว์เลี้ยงใหม่ๆนะ มันจะมีขึ้นว่าใหม่นะครับ เราก็กดกระโดดไป แล้วก็ไปจับนะครับ กด E นะครับ มันจะมีวงสีชมพูขึ้นแบบนี้นะครับผม เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้าเกิดเต็มวงปุ๊บ เราก็จะได้เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ มาไว้ในสวนเราทันทีเลยนะ รอผมเต็มก่อนนะครับ เต็มใกล้ละ อ่า โอเค ต่อมาผมจะจับเสือ โอเค ระวังชนนะ ออกก่อนเลยนะ โอเค เฮ้ย มันมีตัวนี้ด้วย อะไรนะ ลิงเหรอ คิงคองเหรอ ผมไม่แน่ใจนะ เราจะไปจับกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับ เวลาใครจะจับสัตว์เนี่ย ให้สัตว์เราอยู่ข้างหน้าแบบนี้ดีกว่านะ ผมไม่แนะนำให้ อ่า อยู่ข้างๆนะครับ ถ้าอยู่ข้างๆเราต้อง อ่า เดินไปหามันแล้วกดกระโดดแล้วกด E แบบรวดเร็วนะ ผมแนะนำอย่างนั้นดีกว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเกิดกะระยะไม่ถูกนะครับ เราจะตกตายนั่นเอง เนี่ยเห็นไหม ชิบหายแล้วครับคนดู ตาย นะ <laughs> อย่างนี้นะครับผม ถ้ากะระยะไม่ถูกจะเป็นแบบนี้นะ ผมสาธิตให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะพาไปจับฟีนิกซ์กันดีกว่านะ อ่า เริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะครับ อีเวนต์ได้ทำการเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมจะพาไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อ มาที่ตรงนี้นะครับ จะมี ตัวเมดูซ่านะครับ เอาไว้ทำ quest นะครับ นะ ส่วน quest เนี่ยสำหรับใครที่อยากรู้นะครับ ก็ เอ่อ ติดตามคลิปต่อไปของผมนะครับ ผมจะทำ อ่า สรุปไปให้นะครับผม โอเค ต่อมานะครับก็คือ เจ้าตัว shop นั่นเองนะครับ shop มีอะไรขายบ้างนะครับ shop ตัว shop นะครับ ใช้ค่าเงินฝั่งทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับผม เห็นไหมเนี่ยหนึ่งพันที่ผมมีเนี่ย นะ ก็มีเมดูซ่ากับ อ่า หอก ไรเดนที่เป็นเชือกนะครับ เอาไว้จับสัตว์นั่นเองนะครับ มีให้ซื้อกันนั่นเอง แล้วก็อันนี้นะครับ อ่า ลองซื้อดีไหม หรือว่าเก็บไว้ก่อน นะ ยังไม่ ยังไม่ซื้อดีกว่านะครับ เป็นอีเวนต์นั่นเองนะ ก็ใครที่อยากได้เมดูซ่าก็มา มาจัดกันได้นะครับ อีเวนต์ตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค โอเคครับผมก็เมื่อกี้นะครับ ผมได้ทำการทำการผิดพลาด เป็นแบบว่าใหญ่หลวงเลยนะครับ เพราะว่า ในขณะที่ผมจับฟีนิกซ์ได้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยครับ ผมลืมกดอัดทุกคน ทุกคนครับผมลืมกดอัดนะครับขอขอโทษจริงๆนะครับสำหรับ อ่าใครที่อยากเห็นนะ แต่ว่า ก็ได้มาแล้วครับ เป็นเจ้า phoenix ตัวนี้นั่นเองนะครับผม นะสำหรับใครที่อยากให้ผมหาอีกเดี๋ยว ทำคลิปแยกเลยดีกว่านะแบบว่าจับ phoenix นะ แต่รอบนี้ลืม <laughs> ลืมกดอัด โอ้โห น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าเออเราได้ phoenix มาแล้วนะครับก่อนจะจับได้นะครับ นี่นะเจ้าตัวนี้นะผม ชื่ออะไรกาวินด้วย phoenix ชื่อกาวินนะครับ ดูสิ ความสามารถมีอะไรบ้างนะ เช็คกัน เจ้า phoenix นะครับผม อุ้ย ทุกคนดู ดูยอดเงินของ phoenix นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันต่อหนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยต่อหนึ่งนาที ดูดิ ที่ทำเงินได้โคตรเยอะนะครับ เฟี้ยวนะครับ ตอนนี้ อุ้ย ตอนนี้มีติดฤดูกาลแล้วนะ เป็นหิมะนะผม มีโอกาสที่มันจะเปลี่ยน เจ้า phoenix ของเราให้ติดสถานะนั่นเองนะครับผม นะ เดี๋ยวเราให้อาหารมันเลยนะ โอเค เต็มแล้ว อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ การจับ phoenix นะครับผม ถึงแม้ท่านผู้ชมจะไม่ได้ดูนะ แต่ว่า ขออภัยจริงๆนะ <laughs> ลืมกดอัดนั่นเองนะครับผม ก็ สำหรับที่เรื่องที่จะสอนผู้เล่นใหม่ก็มีประมาณนี้ครับผม แล้วก็ใครอยากให้ผมสอนจับ phoenix ใหม่อีกรอบ เดี๋ยวเราทำเป็นคลิปแยกเลยดีกว่านะ แล้วก็มีพวก shark แมมมอสแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆที่เป็นระดับ เดียวกันกับ phoenix นั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เดี๋ยววันหน้านะผมจะมาจับ phoenix ให้ดูนะ แบบใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่อยากเห็นนะครับผม แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆด้วย อย่างเช่นแมมมอสแล้วก็ สัตว์เลี้ยงอีเวนต์ ยังไงก็วันนี้ก็ขอฝากไว้ กับท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม